ดอกนี้งามหลายเนาะ นี่
ไม่มีที่ติ
แมงหมกกินเลยจ้ะ ป๊าด
อ่าปลาดอกนี้พี่น้องเลยครับผม
ป่ากับเมือดก็คืมเนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่วันที่เก่าเลยหน่อยเนาะ วันนี้พอกันวันที่เก้าค่ะตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้าพี่การวันนี้เขาก็มาไม้เก่าไม้เดิมหน่อยเนาะ
แม่นครับมาปลาลางน้องเมฆตำบลไหคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผม
มาตามหาเห็ดกอเห็ดปวกเนาะ
แม่นครับผม
เมื่อวานเฮากับมันไปหน่อยหนึ่งจะเห็ดปวกมื้อนี้ก็ตามรุ่นตามชมน้ำกันจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สีมานบ่สีมานหน่อยมานหลายปานใดไปกันเลยจ้า
ไปนะครับผม
อ้ายดอกแรกแหกหมานเฮา
ใช่ละ
นี่ฝั่งนี้สิ
เอาเลยกิ๊ก
เห็นหรือบ่ทางไหน อึ จ้ะเห็ดกอแดงคือเก่าจ้ะ
<laughs> อันนี้ย่างเข้ามาเด้อครับผมมาเห็นเห็ดปวกครับผม มาเบิ่งเห็ดกอ <laughs> พกมีดเลยไม่กิ๊ก เตรียมจิ้มครับผม นี่ครับผมมีดโอ้เห็ดครับผมโอ้บ่ผิดขอตัวขอไปหลายๆเด้อครับ
เป็นเหตุการณ์ปกติ
โอ้ดอกคือแห้งครับผมนั่น แต่สิหาเหล่ามุงมูพะนำครับผม
ป่ากับเมือดก็คืมเนาะ ฝนตกลิ้นพี่น้อง เห็ดกระดอกหน่อยๆบาน เขากันดีปานยัง
พายุเข้าอีกแล้วครับผม
นี่เหลือตะขาแต่ แต่ตัวนี้ก็ดอกพอดีอยู่พอเถาเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าสิเห็นหลายปานไหนบ่ฮะ กำลังพอจุ่มแรกนี่จ้ะ นี่อีกบ่ นี่เดี๋ยวอ่านแม่นเลยโอ้บ่แม่น <laughs> ตาลาย อืมไม่คิด
มีอีกครับผม
ไม่คิดเอามีดเคลียร์
เปิดใบตองออกเนาะ
นี่เอามีดเคลียร์หันหมวกรุดเลย
<laughs>
ดอกหน่อยลายพี่น้อง
โอ้ยดอกน้อยดอกจิ้มแฮง จิ้ม
จิ๋วจิ๋ว
จิ๋ว <laughs>
จ้ะ นี่จุ่มนี่
อันนี้บานเพิ่นเนาะ
นี่จ้ะ
แต่เขาบ่ทันบานแห้งบานพอดีอยู่ครับนี่ แต่หังดอกบ่ยาวปานใด
ดอกบ่อ้วนเนาะ
บ่อ้วน
อีกสองจ้ะ
รุ่นรุ่นเดียวกันเนาะหน่อย หมู่เพิ่นนั้นแม่นบ่ทางไหนแม่กิ๊ก
แม่นอยู่ตัวละอ๋อมันในพวกกิ๊กตาดีเห็นเห็ดปวกเลยใช่ไหมเนาะ
ตาดีนี่ฟังอยู่ยังรู้เดี๋ยวนี้
ไปสีดี
มันอากาศครึ้มบ่
ดีกว่าไม่กิ๊กตัวไม่กิ๊กเพิ่นเห็นอยู่อะ
เนาะ
จ้ะ แม่นอยู่บ่ทางไหนหัวแหลมๆนะแม่นบ่เนาะ
ใช่
นี่นี่แม่นอยู่บ่ไอ้
แม่นบ่
จังหวะเรื่องมันคือๆอยู่
แม่นอยู่ตัวละ
บ่แม่น
โอ้ยตา
ดอกนึงจ้ะ เมื่อกี้เขียนไว้สองสามดอกมันได้
ใช่
นี่เด้ นี่นี่นี่ดอกนึง
อืม
อ๋ออย่าดูถูก ปุ่นอีกดอกนึง
บ่ทันได้ว่า
ปุ่น
แค่ว่าดอกมันน้อยเฉยๆ
เห็นว่าเออ
มันหันเห็ดปวกก็คือคือพี่น้อง
ดอกแห้งอยู่ได้ จ้ะ มื้อนี้แม่กิ๊กเห็นแต่สีแดงๆจ้ะพี่น้องบ่ทันเห็นเห็ดปวกน้ำพอกิ๊ก ตาฟางแห้งจ้ะ แม่กิ๊กเห็นแต่ดอกแดงๆอีนี่จ้ะ ท่านเห็นเห็ดปวกน้ำพอกิ๊กเลยจ้ะ
เมื่อกี้ก็เห็นเห็ดปวกอยู่แต่ครับแต่ว่าหัง
นี่ไง
บ่ใหญ่ครับเห็ดปวก
ดอกไง อันนี้ดอกใหญ่ดอกใหญ่
โอ้ดอกงามครับผม
ดอกงามดอกงามจ้ะดอก
เอาสีแดงยกให้แม่กิ๊กมื้อนี้
<laughs> สีเด่นเด้อะเลยเห็น โอ้ จิ้มบ่ถึกขา หักไม้หลายจ้ะพี่น้อง อือสีแดงดอกแรก ของพวกกิ๊กเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
โอ้ ย มันติดเด้อะมันติด
แม่งกัด
จ้ะ เอาไว้เพิ่นกินตัว หลุดเลย ดอกนี้งามเลยเนาะ
ไม่มีที่ติ
นี่ แม่งบ่กินเลยจ้ะ
โอ้
ดอกนี้เพิ่นซิมไว้แล้วจ้ะ ยังมงกือ
เอา
อีกดอกนึง
เอาผมนี่คืออยู่เนาะ
เอาไปเอาไป เห็นบ่ จ้ะอีกดอกนึง นั้น
เห็ดปวกสิพ้อเป็นหมู่อีกบ่เนาะพี่น้องเมื่อวานก็ได้อ้อหนึ่ง มื้อนี้ก็พ้ออยู่มื้อเช้านี่ก็บ่หลายปานใดเนาะแม่กิ๊ก
แม่นจ้ะ
ดอกกันน้อยๆ
บ้านพ่ออ้อจ้ะ ปาด
งามคักเนาะ
ดอกนี้ สวยสุดจ้ะ
ปลาดอกนี้พี่น้องนี่ครับผม อุ้ยขาอวบแฮง
ขางาม จ้ะ เห็ดปวกจ้ะ เหลือเพิ่น เหลือเพิ่นเคลียร์เนาะ
คือเขาเคลียร์เมื่อวานนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ได้ยินเสียงเขาหลายๆครับทีนี้ว่า
ว่านี่เพิ่นว่าอันนี้ก็
กำลังแทง <laughs>
กำลังแท่งกำลังแท่งเพิ่นว่าเวิ้งเพิ่นเอาเป็นเบิดเลยจ้ะพี่น้อง เหลือสองดอกจ้ะ สิบ่พอเป็นแผงน้ำเพิ่นจักเถื่อบ่ พอแต่น้ำกลนเพิ่นก็ สิประมาณนี้เด้พี่น้องรีบรีบ จ้ะ
มันจะห้อยเขาเอาเนาะ
จ้ะ อาดดอกนี้
งามก็มูเนาะ
อยู่ผู้เดียวคืองามเถอะ ปาด ได้จักตามนี่นะอ้ายเนี่ยนี่ ดอกนี้คือคือ เกิดมันเหลือแตะขา
ตัวนี้ก็ขาต่ำเนาะ
นี่ไปได้
อืม
เนี่ยจนบ่ออกว่าเฮ็ดบ่อยหน่อยเลย
นี่จน
จ้ะ จุ่ม จุ่มสี่
หมู่สี่
หมู่สี่ บ่เห็นเป็นแผ่นเนาะอัน
บ่ครับ พ่อบ่บูมันนี่แบบเป็นสายเรียนพ่อตั้งแต่หม่องละยุ่ม
โอ้เป็นแผ่น เนาะ อือฮึ
สมบูรณ์เนาะดอกนี้
สมบูรณ์ ขาใหญ่ โอ้กินยากนะ จ้ะ
ขาแตกเบิด
ขาแตกหรือแมงกินอ่ะ
แม่กินบ่
เอ้ย ขาใหญ่เหรอ สิพอจุ่มน้ำเขาบ่เนาะพอหมูใหญ่คือเพิ่นบ่เนาะจ้ะ
ตะไคร้หนึ่งดอกครับผม
เฮ็ดไผ เฮ็ดไผนี่
เฮ็ดไม่กิก
แม่นบ่ บ่บ่แม่น เลี้ยงนาจ้ะ เฮ็ดหยัง
แดงหนาแดงหนาก็ห่างแล้วเนาะ
เลี้ยงนา ห่างมากจ้า เลี้ยงนาจ้ะ ล้อแหล่จ้ะ
งูไปงูมาก็เบิ่งเฮ็ดหลังแหล่อีกครับผม
เฮ็ดปวกอะ บ่หลายเนาะ
หลังแหล่ก็เริ่มเบิดครับผมหายากแห้ง
ก็เอาจะดอกหนึง
แม่นครับผม
หาอย่างคือกันเอาเฮ็ดดินก็ได้ ล้อแหล่จ้ะ เอาเลยจ้า
อากาศก็เอาฮ้อนขนาดครับผมจักเฮ็ดหยังสิโผล่ขึ้นมาใหม่ครับผมเห็ดปวกก็ออกห่างๆผู้ใดหลายก็ได้หลายผู้บ่ได้ก็มีครับผม
โอ้ยจูมแต่ว่า ออกบ่ทั่วเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ ขาวอยู่เนาะดอกนี้บ่ได้ดอกอ่ะ
หลังแรกก็เริ่มไหวเนาะ
นี่บ่ได้ แม่
วันนี้ไม่กี่ดอกนึง
เอาเลยบ่
เหลือแม่กินครับผม
เพิ่นก็เริ่มเบิดแล้วเด้ จ้ะ ยังนาจ้ะ
จุ่ม
จุ่มเพิ่นบ่
แม่จุ่มงามเลยครับผม
จ้ะ ยังนาอีกจ้ะ
แดงหนา
แดงกอ
แดงกอเนาะเพิ่นหนาเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
แดงกอหนาอยู่แล้วอ้าย
<laughs> เฮ็ดหยังสิ
เอ๊ะเพิ่นเช้าอ้าย
เอาผึ้งขาวก็มีบ่
อืม
โอ้ผึ้งขาวผึ้งไข่ครับผม
อืม
ขาเพิ่นเป็นหยัง
ได้ขา
ผมไม่กี่ดอก
ดอกนี้สิได้เบิดอยู่งามแฮงดอกนี้
ดอกใหญ่ดีเนาะดอกนี้เนาะ
แม่นจ้ะ เฮ็ดเพิ่งสิออกอีกบ่อ้าย
สงสัยอยู่
งามอยู่เด้นี่ ข้างกันน่ะอีกดอกนึง
ใช่ละ
นั่นน่ะ นั่น
เอา เอาได้อยู่
ได้ อุ้ย มีอนาคตนำได้อ้ายนั่นเด้
พกไว้ซะ
ตะเปาะเลย อีกจ้ะ
เพิ่นกำลังเริ่มใหม่บ่นี่
เริ่มใหม่แล้วอ้ายนี่กำลังตะเปาะ
เฮ็ดอิหยัง
เฮ็ด
ตะไคร้ครับผม
พวกอีก
โอ้ตะไคร้กับโพดแต่ละโพดมีอยู่ดอกหนึ่งครับผม
บางหันเป็นเห็ดตะไคร้มากีกวันนี้เห็ดตะไคร้พอกีก พุละดอกโอ้บ่ได้ตัดเลยตอนนี้ <laughs> กรอบคัก เป็นขาลายจ้ะ
โอ้คือหัก
โอ้ยได้แต่ดอก ออกหน่อยหลายก็มีแต่บืดแต่แนวกินที่ไอ้เอ้ย ดูดอกนี่ เกือบเบิดแต่ว่ายังบ่ทันได้เฒ่าเลยจ้ะอีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดแดงจ้า จุ่มงามๆจ้ะ เห็ดแดงจ้าเอาบดสู่เห็ดเด้อจ้ะมันนี่
แดงหนังสั่นหน่อยเนาะ
จ้า อีกดอกจ้ะ อีกดอกหน่อยอะไรบ่ดูดิ
ดอกตุ้มเพิ่นบ่
แม่นจ้ะ แดงหลังสำจ้ะ
ไปครับผมในเวลาพากลับบ้านแล้วครับผม มื้อนี้หาเห็ดกะ สุดยอดครับมื้อนี้หาหลายชั่วโมงเติบครับ เดี๋ยวนี้ก็โมเมนต์
สุดยอดยัง สุดยอดยังสุดยอดเมื่อยเหรอ
สุด สุดยอดเมื่อย <laughs> เดี๋ยวนี้มันบ่ายสองแล้วบ่เมื่อกี้
โอ้โหถึงเหรอบ่
คิดว่าถึงแล้วบ่ายสองครับผม
บ่ายโมงห้าสิบ
อ่าบ่ายโมงห้าสิบกับสามบ่ายสอง <laughs> ไปครับไปเบิ่งผลงาน ยอดได้ยอดหมานอยู่พุ่นล่ะครับอยู่รถพุ่นครับผม สุด ความหมานได้ซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ เพราะว่าหาต่อไปเรื่อยๆก็บ่ค่อยเห็นครับผมเฮ็ดแนว เคยเก็บเฮ็ด ลังแหล่ลังหยังกับบ่มีครับผมว่ายไปเบิดแล้วครับได้เล็กๆน้อยๆครับผม ไปครับ อ่าครับผมมาหอดรถแล้วครับผมผลงานยอดได้ยอดหมานครับมื้อนี้
โอ้ แบบเมื่อยพี่น้อง แต่กระตาหน่อยได้จ้ะมาเนี่ยกระตาหน่อยเป็นตาหักตาหักด้วยจ้ะพี่น้องมาเนี่ย
นี่ครับผม
แต่ตาหน่อยนึงจ้ะแกงใหญ่ๆเนาะเป็นเห็ดแดงกอแล้วก็เห็ดปวกเขาก็พออยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าก็พอบ่หลายเนาะเห็ดปวกเนาะ
ครับผม แม่นครับผม
ก็เห็ดตะไคร้จ้ะสองดอก เห็ดนั่นแหละกับบ่หลายเห็ดแดงหนากับบ่หลายจ้ะเป็นเห็ดเหมือนสีวายเนาะไอ้เนาะ แต่ว่าก็ได้เห็ดอีหยังล่ะที่ออกใหม่นะเห็ดเผิงขาวเนาะ
แม่นครับ
เผิงขาวออกใหม่อยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่ากับบ่หลายคือเก่า แต่ว่าผลงานโดยรวมก็ พอได้แกงใหญ่ๆละจ้ะ พอได้พ่อนาพี่นาน้องนาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ
ครับผม
ได้พ่อนา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านละจ้ะบ่ได้ขาดคลิปเนาะ
ครับผม
จังได้กะ ซอยเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้ามื้อนี้บ่ได้บ่หมานบ่ได้สองตาสามตาเนาะ <laughs> พอกิ๊กว่าสุดความสามารถละจ้ะพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้นะจ๊ะเป็นคลิปของวันที่เก้า ตุลาตุลาคมปีหกเจ็ดจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืม ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆค่ะมาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ ฝากผลงานไปเพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจครับผมกลับบ้านพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม